เรื่องที่จะต้องเข้าใจถูกเนี่ยมากมายมหาศาล เพราะว่าตลอดชีวิตมีแต่สิ่งซึ่งไม่รู้ทั้งนั้น ไม่เข้าใจทั้งนั้น และก็ไม่สนใจด้วยที่จะรู้ว่าหนทางที่จะพ้นภัยทั้งหลาย ก็คือความเข้าใจความจริงที่ถูกต้อง และเมื่อเข้าใจความจริงที่ถูกต้องแล้วนะคะ เท่านั้นยังไม่พอ ยังต้องดำเนินชีวิตตามความเข้าใจที่ถูกต้องนั่นด้วย อย่างนั้นสงบแน่ แต่เพราะเหตุว่าไม่เห็นความสำคัญของคำสอนที่สามารถจะทำให้รู้ความจริงได้ มีแต่ชื่อที่จะเป็นชาวพุทธ หรือว่าเรียกร้องให้ประเทศไทยมีพุทธศาสนาประจำชาติ ประจำชาติอะไร เอาอะไรมาเป็นประจำชาติ เอาความไม่รู้มาเป็นประจำชาติ หรือเอาชื่อมาเป็นประจำชาติ เพราะฉะนั้นต้องมีการไตร่ตรองนะคะ ถ้าค่อยๆเห็นความสำคัญของพระธรรม ตามลำดับขั้นตั้งแต่ขั้นต้น ก็ย่อมจะทำให้ความสงบเริ่มเกิด และถ้ามีความเข้าใจมากขึ้นต่อๆไปเรื่อยๆ ความสงบเกิดขึ้นเรื่อยๆ ความไม่สงบก็ลดน้อยลง เพราะว่าไม่มีใครสามารถที่จะไปยับยั้งสิ่งที่เกิดแล้ว แต่ว่าสามารถที่จะรู้ว่าเกิดจากอะไร และจะหมดสิ้นไปได้อย่างไร เพราะฉะนั้นถ้าไม่พูดถึงพระพุทธศาสนาเลยเนี่ย มีไหมที่จะทำให้อะไรสงบได้ แต่เพราะมีความไม่สนใจเลย ใช่ไหมคะ ไม่เห็นประโยชน์ ไม่รู้จัก ไม่เข้าใจคุณของธรรมะ ความจริงที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงเมื่อได้ทรงตรัสรู้แล้ว ก็ไม่มีทางเลยค่ะ ที่จะหาวิธีอื่นที่จะสงบได้ ต่อเมื่อไหร่นะคะ เริ่มเห็นคุณ ขณะนี้ยังไม่มีใครที่จะสามารถเข้าใจธรรมะได้ เพราะกำลังไม่สงบ แต่เวลาอื่นล่ะ เมื่อไหร่จะเห็นว่าพระธรรมมีค่าสูงสุดที่จะทำให้ทุกชีวิตเนี่ยสงบ แล้วก็ไม่มีภัย ประเทศชาติก็สงบได้ ต้องเป็นความเข้าใจพระพุทธศาสนา คือเข้าใจความจริง